ออกมันแตกใส่สูนั่นสุด
ยับออกไปพุ่นพุ่น ไปแม่
เบอร์หนึ่งจุดแล้วเตรียมครับ
แหวงบาดเลย
อ้าไฟแฮะ
บริบหัวอ่างอยู่ปัน
บ่ถึง
โอ้ยบ่เหลือ
บ่ฮอดบ่ฮอด
หาเบิ้งเด้อ
แต่ลารอตีน้ำมันแหละคือ
บ่ถึงแล้วไปแล้วผ่านแล้ว ระยะซ้ำนี่บ่นั่นดอก
ให้เราไปฮอด
เอารถ
ถอยออกถอยออกทุยมนเข้าไป
ไปพุ่นไปอยู่ข้างๆพุ่น
โอ้ย
ไก่พี่เล็กหน่อย
มันก็บอกง่ายกันเลยนี่
ไปลูก หาเงินเขา
พูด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 เถอะเอาไปเอาถอยเอามือแห้ง ว่าแล้วมันถึงลงขันเหรอ
ไก่ก็ของไอ้น้องอยู่
โอ้ยมันสิไกล้
เย ว่าจะได้
ว่าเลยสามงามเป็นได้ เนี่ยบังไฟสักไก่
ลูกไฟสักสาวไอ้ล่ะรถก็ดี
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง กำลังไปอีกบ้างหนึ่ง
ไปไปทางมันรู้สึกคนละอย่างนะ
พาพา
โอ้
โอ้
ไปไปเหินไปแล้วไปไกลกัน
โอ้ย
บอบอซ้ำของไอ้นัท
โอ้ไปไกลแล้วบางนี้ไปว่ากี่ไร่มันเหินไปเลย
บอซ้ำของไอ้นัท
คนยืนพอดี
เกือบพอดใส่คนเนี่ยไปไกลเติบเนี่ย
ว่าสู้อยู่อ่ะ
สู่บ้างวัง